ไปเรามาผสมคำกันค่ะ คำนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่านว่า 雪 ข้างหลังล่ะคะเพื่อนๆ 人 人แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมคะ 人ตัวนี้เรียนแล้วเกี่ยวกับคนและสัตว์ค่ะ 人แปลว่าคนนะคะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ 人คำนี้ค่ะ อยู่ในบทที่ 3 นะคะ แปลว่าคนนะคะ โอเค คำนี้ 雪人จะแปลว่าอะไรดีนะ 雪แปลว่าหิมะนะคะ หรือว่า snow ในภาษาอังกฤษ 人ก็คือคนนะคะ ก็คือในภาษาอังกฤษคือ snowman ค่ะ snowman นะคะ ถ้าแปลในภาษาไทยก็คือ นี่ค่ะ ตุ๊กตาหิมะนะคะเขาเรียกว่าภาษาจีนเรียกว่า 雪人นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ 风 风แปลว่า ลมหรือว่าพายุนะคะ 雪แปลว่าหิมะ 风雪แปลว่า พายุหิมะนะคะ